สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธวัชชัย สันเกตครับอยู่ม.3/7ตากล้องคือเด็กชายณัฐวุฒิอยู่ม.3/7เหมือนกันครับ วันนี้เราจะมารีวิวห้องสมุดโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายทัพกรศิลานะครับผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่37ครับผม
พี่เหน่งครับพี่เหน่งอันนี้คือห้องสมุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ห้องสมุดนี้ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ห้องสมุดของเรานะครับที่เคยร่วมกิจกรรมมานะครับจะมีการเปิด สารานุกรมนะครับแล้วก็จะมีทั้งฉบับออนไลน์แล้วก็เปิดกันแบบสดๆเลยแล้วจะมีการเปิดพจนานุกรมนะครับแล้วก็มีเปิดดิกชันนารีครับผมนี่คือกิจกรรมของห้องสมุดนะครับที่เคยจัดมานี่ครับผม
ครับและกิจกรรมมีบ่อยครั้งไหมครับ
อ๋อกิจกรรมครับจะอยู่ช่วงหนึ่งเทอมจะมีประมาณ1สัปดาห์ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดครับผม
ครับ ที่บรรณารักษ์มี ทำอะไรบ้างครับ
สำหรับหน้าที่นะครับของบรรณารักษ์ที่นี่นะครับเราจะมีการ จัดหนังสือนะครับทุกๆวันนะครับส่วนใหญ่จะมาจัดตอนเย็นเสร็จแล้วเราจะมีการทำความสะอาดห้องนะครับผมเราจะรวมถึงการดูแลเด็กน้อยที่แบบว่ามาเข้า เพื่อใช้ห้องสมุดของเรานะครับผมเราก็ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับผม
แล้วในห้องสมุดนี้มีโซนอะไรบ้างครับ
ห้องสมุดของเรานะครับแต่ละชั้นเนาะ
แต่ละชั้น
ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับมันจะมีล็อกเกี่ยวกับภาษา วรรณคดี วัฒนธรรมหรือจะเป็นพวก การเรียนพวกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็จะมีครับก็แบ่งตามโซนไปครับแล้วแต่คำนะครับผมแล้วก็จะมี หนังสือที่เราสามารถหาได้ เป็นตามสันเล่มนะครับว่าสันเล่มสีไหนของอะไรนะครับผม
สมุดนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ห้องสมุดนะครับหลายๆโรงเรียนอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับโรงเรียนนี้ห้องสมุดเราเปรียบเหมือนมันสมองของโรงเรียนนะครับเป็นที่หาความรู้นะครับว่าสำหรับตอนเที่ยงตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับให้เรามาหาความรู้เพิ่มเติมครับผมนี่คือความสำคัญของห้องสมุดเราครับ
แล้วพี่เป็น บรรณารักษ์รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
สำหรับผมนั้นเป็นบรรณารักษ์น่าจะรุ่นที่28นะครับผม หรือไม่น่าจะมากกว่านั้นเพราะเราก็อาจจำไม่ได้แล้วนะ รุ่นมันมีเยอะ ก็สิ่งที่ทำมาก็เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้
แล้วห้องสมุดนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
การเปลี่ยนแปลงเหรอครับ ถ้ารุ่นอื่นนี่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าห้องสมุดนั้นได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแต่ รุ่นของผมนะครับการเปลี่ยนแปลงห้องสมุดนี้คือเราได้ทำการจัดห้องสมุดใหม่ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับและดูโล่งตามากขึ้นครับผมเมื่อก่อนนะครับพอ ชั้นหนังสือของเราจะเยอะกว่านี้ครับผมมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเราก็จะทำจัดใหม่เราก็จะมีการตกแต่งรูปวาดตามกำแพงหรือตามบนเวทีครับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ครับผมนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับ
หน้าที่ที่พี่เหน่งได้ทำบ้างครับ
หน้าที่ทุกวันนี้ครับก็ เรารู้สึกดีนะครับเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยที่เราทำนะครับเพราะว่า เราทำด้วยใจครับเราคิดจะทำด้วยใจของเราเราก็จะไม่มีความเหนื่อยครับผมเราก็รู้สึกดีนะครับ คือเราได้เปิดประสบการณ์ด้วยครับผมว่าเราทำยังไงเราต้องรับความกดดันยังไงบ้างครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
คุณพี่บรรลักษ์ที่มาให้ความร่วมมือช่วยผมอัดคลิปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับมาครับ สวัสดีครับ